สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอพีช Wonderpeach กันนะคะ คลิปวันนี้นะคะตามชื่อคลิปเลยเราจะมาเหอะมาลองเล่นมาทดลองให้ทุกคนชมกันนะคะ กับนี่เลยจ้า Please Filter Foundation นะคะ รองพื้นของ Peach เองค่ะ เราตั้งใจทำแบบเรียลไทม์กันเลย เพราะว่าเดี๋ยวอัดถ่ายอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือจะตัดต่อแล้วก็ลงกันเลยนะคะ ทุกคนได้แบบว่ามีไอเดียเลือกสีต่างๆ แล้วก็เตรียมช็อปกันเลย เพราะว่าวันที่ 25 มีนาคมนี้ 10 โมงจะเปิดขายอย่างเป็นทางการ นี่ขนาดยังไม่เปิดขายก็คือไลน์แทบแตก DM ทะลุมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูสวอชเฉดสีกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วเนื้อ texture การลงอะไรต่างๆนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ขออนุญาตเผยโฉมอย่างเป็นทางการนะคะจ้าดา นี่ก็คือ Please Filter Long Wear Liquid Foundation นะคะ มี SPF 50 PA 3 บวกด้วยกัน ตัวนี้นะคะ ไซส์ 20 ml ราคาอยู่ที่ 490 บาท ตั้งใจทำราคาให้แบบว่าทุกคนยังแบบเอื้อมถึงสามารถหาซื้อหาได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่ามีโปรตอนเปิดตัวแน่นอนก็คือ 450 บาทส่งฟรีไม่มีค่าส่งเพิ่มเติมเลยนะคะ งั้นรีบกดให้ทันล็อตแรกเนาะตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมนะคะ ถึงวันที่ 31 มีนาคม ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะคะ ว่าน้องเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะก็คือหน้าตาของรองพื้น Please Filter นะคะ มีทั้งหมด 4 เฉดสีเลยค่ะทุกคน พูดถึง packaging กันก่อนนะคะ พี่ตั้งใจทำ packaging มาให้แบบว่าน้ำหนักเบาพกพาง่ายเป็นไซส์ที่กระทัดรัดไม่เอะอะไม่วุ่นวายนะคะ คือจริงๆสามารถที่จะใส่ลงไปในกระเป๋าหรือวางบนชั้นโต๊ะเครื่องแป้งก็คือไม่เกะกะแน่นอนนะ ตัวนี้นะคะทำมาเป็นแบบหลอดปั๊มสุญญากาศค่ะทุกคน ก็คือวิธีการใช้เนี่ยตอนแรกนางจะป่องกว่านี้นะ อันนี้คือเป็นหลังที่เราบีบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนข้อเสียมีนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นค่ะ ก็คือตอนที่จะเริ่มใช้น้องก็ยังพองอยู่ใช่ไหมเพราะว่าอันนี้เป็นไซส์ที่แบบว่าคือมันสามารถจุได้มากกว่านี้แล้วก็เผื่อว่าในอนาคตหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเพิ่มปริมาณราคาเท่าเดิมหรือว่าอย่างนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าตอนนี้นะคะก็คือ เหมือนเขาจะต้องอัดมาให้น้องป่องๆก่อนใช่ไหมทุกคน แล้วเวลาที่เราใช้อะช่วงฟึดแรกๆค่ะ น้องจะมีลมออกมาแล้วบางครั้งคือรองพื้นมันอาจจะฟึดออกมาด้วยนะคะ ก็ใครที่เพิ่งเปิดใช้พี่แนะนำว่าให้กดไปแล้วก็บีบหลอดไปนิดนึงนะคะ จนนางแบบว่าอากาศเนี่ยหมดแล้วเหลือแต่เนื้อรองพื้นก็จะไม่มีลมแฟดออกมานะ แค่นั้นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือตั้งใจทำออกมาให้มันแบบ ดีงามที่สุดเท่าที่เราสามารถทำได้ในตอนนี้แล้วนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาสวอตทั้ง 4 เฉดสีเลยแล้วกันนะคะ พี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงใดๆแล้วเพราะว่าโอ้คนอยากรู้แล้วว่าสีมันเป็นยังไง นี่ค่ะทุกคนสำหรับเฉดสีของเรานะคะ มีหมด 4 เบอร์ด้วยกันนะคะ เบอร์ 01 เบอร์ 02 เบอร์ 03 เบอร์ 04 นะคะ เบอร์ 01 Light 02 Beige 03 Tan แล้วก็ 04 Honey นะจ๊ะ คือเราตั้งใจไม่ได้ทำรองพื้นออกมาเหลืองจนเกินไปนะคะ ต้องการให้มันมีติ่ง neutral นิดนึง ดังนั้นเนี่ยเวลาที่สมมติรองพื้นเหลืองไปคนที่ผิวอมชมพูหรือคนผิว neutral อย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบว่าหมองใช่ไหมตอนนี้พอมันติด neutral นิดนึงมันจะมีความผ่องมากเลย แล้วนี่อย่างสี honey นะคะ คือสีแบบสาวใต้ ผิวของคนไทย ผิวแบบโอ้โห น้ำผึ้งแบบสุดๆอะไรเงี้ยคือหารองพื้นยากแต่เราอะตั้งใจทำให้แบบว่าสาวใต้ใช้ได้เพราะเพื่อนเราเอยคุณแม่เอยหรือว่าแบบหลายๆคนที่มาปรึกษาเราอย่างเงี้ยคือเรารู้ว่ามันมีปัญหาตรงนี้อยู่นะคะ ส่วนเบอร์1 light เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบเกือบเกือบสาวๆเกาหลีนิดนึงติ่งเกาหลีนิดนึงประมาณ 21 อะไรอย่างเงี้ย ส่วนถ้าเป็นคนที่ผิวกลางๆนะคะ จะมี 2 เบอร์ก็คือเบอร์ 2 แล้วก็เบอร์ 3 ผิวพีชนะคะ ใช้เบอร์ 2 ค่ะ เดี๋ยวเรามา swatch บนหน้าเลยแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไง ส่วนเบอร์ 3 ก็จะเข้มกว่านิดนึงค่ะ นี่นะคะ เบอร์ 1 จ้า นี่เบอร์ 2 นะคะ ส่วนนี้คือเบอร์ 3 ค่ะ และเบอร์ 4 ค่ะทุกคน ชื่อ เห็นไหมมีความต่างอยู่ มีความชัดเจนใน character ของแต่ละสีนะคะ ว่าตั้งใจทำสี light ก็ light เลย สีผิวแบบประมาณพีชนะคะสี beige ก็คือ beige เลย ส่วนผิวแทนก็จะมีความแทนๆหลบแดดนิดนึง ส่วนเบอร์ 4 ที่เป็น honey ก็คือนี่เลย ผิวเข้มผิวสีน้ำผึ้งนะคะ จัดไปได้เลยจ้า นี่ทั้งหมด 4 เฉดสีนะคะ การลงนะคะเพื่อนๆสามารถลงได้ไม่ว่าจะใช้นิ้วมือก็ได้ หรือว่าใช้ puff cushion ก็ได้ ใช้ฟองน้ำชุบน้ำก็ได้ หรือว่าจะเป็นแปรงก็ได้นะ ได้แปรงทุกประเภทเลยนะคะ เป็นรองพื้นที่เอาใจทุกคนทุกวิธีการลงเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะใช้มือก่อนเลยนะคะ เพื่อความง่าย นี่ให้ดูเนื้อของรองพื้น เวลาเรากดอะเราตั้งอย่างนี้นะทุกคนแล้วเราค่อยกดนี่ พอน้องแบบว่าอากาศหมดอะค่ะ ก็ไม่มีฟึดๆแล้ว ข้างนี้นะคะพี่จะใช้นิ้วมือในการลงก่อนเลยทุกคนเพื่อความง่ายเราจะ tap รองพื้นนะคะ เกลี่ยด้วยมือเลยค่ะ อันนี้เราไม่ได้ลง primer อะไรเลยนะทุกคน สีก็คือดีมาก อันนี้ตัวเข้มกว่าหน้าไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ายังคงมีฤทธิ์ของการตากแดดมา ให้ดูผิวเลย รองพื้นตัวนี้นะคะจะให้ finish look แบบ soft matte ค่ะทุกคนคือคนผิวมันเนี่ยใช้แล้วก็ยังดูแบบว่ามีความ matte matte แต่ไม่ได้ดู matte แห้งจนเกินไปส่วนคนผิวแห้งใช้ปุ๊บนะคะ ก็จะแบบสบายผิวมากแทบจะไม่ต้องเซ็ตด้วยแป้งเลยจะมีเซ็ตใต้ตานิดหน่อยเท่านั้นแล้วก็คือใช้ชีวิตปกติแบบง่ายได้ส่วนคนผิวผสมแบบเราก็จะได้ finish แบบนี้เลยนะคะ ชอบมากนี่คือเป็น finish ที่แบบปลื้มมากเพราะว่าให้เพื่อนที่ทั้งผิวมันใช้คนผิวแห้งใช้ทุกคนคือใช้ได้แล้วก็ชอบมากด้วยนะคะ นี่ให้ดูการปกปิดแล้วก็ finish ที่ได้ค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะพีชจะใช้เป็นฟองน้ำชุบน้ำค่ะทุกคน คือถ้าใครผิวร้อนแต่งหน้าไม่ค่อยติดนะคะพี่แนะนำว่าใช้ฟองน้ำชุบน้ำแล้วก็บีบให้มาแล้วก็ซับด้วยทิชชู่นิดนึงนะคะ ให้เหมือนเขามีความเย็นอยู่ ความเย็นนี่แหละจะไปช่วย cool ผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยแต่งหน้าแล้วติดง่ายขึ้นนะคะ ฝั่งนี้เราก็จะใช้ วิธีการลงแบบนี้เลย ฝาดลงบนผิวแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำค่ะในการ tap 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 การปกปิดนะคะพี่ให้น้องเขา4เต็ม5เลย คือเราต้องการการปกปิดแหละ ยังคงเป็น medium to full ได้ แต่ว่าไม่ได้ full จนหนาจนปิดบังทุกอย่างความอะไรต่างๆเนี่ยคือพี่ต้องการให้มันแบบว่ามีความบางดูยังดูบางอยู่ยังดูไม่ได้ดูหนามากนะคะ และนี่คือการปกปิดที่เราแบบตั้งใจทำนะทุกคนมันยังคงแบบว่าเฮ้ยเหมือนเห็นเป็นผิวๆอะแต่มันก็ปกปิด แต่มันก็กริบแต่มันก็หายแต่มันไม่ได้ดูหนาหรือดูโป๊ะจนเกินไปนะคะอันนี้คือชอบมากแล้วก็เบาสบายผิวมาก อันนี้คือความตั้งใจอย่างแรกคือไม่ชอบหนักหน้า เพราะประเทศไทยร้อนขนาดนี้แล้วถ้าหนักอีกด้วยก็คือจบเลิกคุย เสร็จเรียบร้อยนะคะ กับการลงรองพื้นทั้งสองฝั่งค่ะ เป็นแบบนี้เลย ผิวสวยและดีมากเลยงานแบบโอ้ย I love ชอบ finish คือพูดเลยว่าถ้าไม่ชอบจริงไม่ทำขาย ยอมแบบทดลองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือผ่านตัว test มาหลายหลาย generation มากกว่าที่จะออกมาเป็นรุ่นนี้นะคะ คือ test แล้ว test อีกปรับกันแล้วปรับกันอีกแล้วก็โอ้โห คือตีกลับไปกลับมากลับไปกลับมากลับไปกลับมาคือแบบเยอะมากทุกคนก็กว่าที่จะออกมาเป็นน้อง Please Filter นี้คือรองพื้นตัวนี้นะคะ ก็ตั้งใจให้มันเป็นแบบรองพื้นฟิลเตอร์เสกผิวเบลอเหมือนใส่ฟิลเตอร์เลยด้วย Please Filter นี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ สวยเป๊ะปังอลังเดี๋ยวขอไปแต่งหน้าทั้งหมดก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงน้อง Please Filter กันต่อค่ะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนผิวสวยมากอันนี้ต้องพูดเลยเพราะว่าเป็นเจ้าของแบรนด์ก็อวยน้องอะไรน้องนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ได้ติดตาม story ของพีชนะพีชจะลงไว้ตลอดเลยว่าวันนี้ไปเล่นสเก็ตวันนี้ไปปาร์ตี้วันนี้ไปอยู่ดึกวันนี้ทำงานนู่นนั่นนี่คือเรื่องของความติดทนประทับใจมากๆจริงๆว่าติดทนได้ดีในหลากหลายสถานการณ์นะคะ ไม่มีรองพื้นตัวไหนที่ทดสอบเยอะขนาดนี้แล้วแหละคือหลากหลายสถานการณ์หลากหลายภูมิอากาศเนาะอวยกันมาตลอดนะคะยังไงขอปิดการขายเลยแล้วกันถ้าทุกคนอยากซื้ออยากลองแล้วนะคะ อยากช่วยอุดหนุนอยากสนับสนุน Wonderpeach นะคะ ก็เข้าไปได้ที่ Line @please cosmetic เลยนะคะ มีร้านใน Shopee ด้วยก็คือ Please Cosmetic เลย ก็สามารถช้อปปิ้งได้ 2 ช่องทางเลยนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะติดตามแบรนด์นะคะ ว่าจะมีสินค้าอะไรออกมาอีกเนี่ยก็ติดตามได้ใน IG Facebook Please Cosmetic นะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันดีกว่านะคะ ว่าเตรียมการเตรียมงานอะไรกันไปถึงไหนแล้วนะคะ ส่วนลุควันนี้ก็คือสวยเป๊ะมากเลยค่ะ ลุคสวยๆมาทำงานค่ะ ลงมาเจอกับแสงธรรมชาติหน้าออฟฟิศนะคะ นี่ก็เป็นออฟฟิศของเรา ตอนนี้ทีมงานกำลังแบบว่าขมักเขม้นเตรียม ad ต่างๆ เตรียมข้อมูลข้อความต่างๆ เตรียมตอบ ad ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะคะ มันหนักมาก ตรงนี้นะคะแพ็ครอไว้ก่อนประมาณนึง คือจริงๆคือคนอาจจะแบบซื้อเยอะกว่านี้ แต่ว่ากลัวทำไม่ทันนะคะ ทีมงานเรามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดก็เลยแพ็ครอกันไว้ก่อนอันนี้ก็โต๊ะทำงาน มือใหม่ shop ใหม่ ผู้ประกอบการคนเริ่มต้น อะไรเขาเรียกอะไรนะจะไม่ได้ <laughs> ไม่ขอ ให้ดูนะคะทุกคนแบบของเยอะมาก แต่ว่ายังจัดไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ต้องจัดกันนะคะ ทีม ad กำลังเครียดมากนะคะ ตอนนี้ ทีม ad เครียดมากกลัวตอบไลน์ไม่ทัน Please fighting ชุดนี้นะคะ ทุกคนเป็นชุดที่ใช้ถ่าย ad จริงก็คือรูปนี้เลย เป็นชุดที่แบบใครไม่เช็ดกระจกให้ฉัน ชุดที่ใช้ถ่าย ad จริง ๆนะคะ สวยมากตอนนั้นก็คือปังมาก ขอตัวไป proof งานก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ กลับมาแล้วค่ะ จะบอกว่าเหนื่อยมาก โอเค หลังจากที่ไปเคลียร์งานเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาพูดถึงรองพื้น Please Filter Long Wear Liquid Foundation ตัวนี้กันก่อนนะคะ ก็คือเนื้อรองพื้นเนี่ยเป็นเนื้อรองพื้นแบบเนื้อ liquid เลยทุกคน เกลี่ยง่ายแล้วก็บางเบานะคะ ให้ความรู้สึกแบบสบายผิวมากๆ แต่ว่ายังให้การปกปิดที่ทำได้ดี แล้วก็สามารถบิวเพิ่มได้สำหรับใครที่ต้องการวันเบาๆสบายก็เป็นรองพื้นแบบบางๆ ได้เช่นกัน หรือว่าถ้าใครวันที่แบบต้องการหน้าเป๊ะหน้าพุ่งออกงานก็คือจัดไปเลยนะคะ อันนี้คือหน้าไม่ได้ดึงแค่ตึงโบนะคะวันนี้หน้าเจ๊จะแปลกๆนิดนึง แต่ก็ขอเข้าใจที่นี้คือเป๊ะปังได้เลย อยู่ทนแล้วก็ผิวสวยแน่นอนนะคะสำหรับรองพื้นตัวนี้เนี่ยมีสารต่างๆ ที่เป็นสารบำรุงอ่ะเราไม่ต้องพูดเยอะอันนั้นคือแบบว่าหลายคนอาจจะแบบงงว่าพูดทำไมเจ ผิวมันใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะ ผิวผสมใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะ ผิวแห้งใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะ แต่ว่า finish ที่ได้ในแต่ละผิวก็จะต่างกันไปนะคะผิวแห้งก็จะได้ความแบบ matte ขึ้นมานิดนึง ส่วนผิวผสมแบบพีนะคะจะได้ความ soft matte แต่ว่าถ้าผิวมันเนี่ยตัวนี้ยังคงคุมมันได้อยู่แต่ว่าให้ผิวที่ดู glow ขึ้นมานิดนึงเนาะสำหรับใครที่เป็นสิวนะคะ ตัวนี้เนี่ยพี่ให้น้องสาวพีที่เป็นสิวสิววัยรุ่นสิวฮอร์โมนทดลองใช้แล้วนะคะ ก็คือหน้าไม่มีสิวเห่อขึ้นมาไม่ได้แพ้หรือว่าแบบเขาเรียกมีอาการเป็นสิวแบบแพ้เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือน้องสามารถใช้ได้เราก็เลยขายนี่แหละค่ะ คนนี้คือคนทดลองที่แบบว่าสำคัญในใจวันเดอร์มากว่าอยากให้น้องใช้ได้ด้วยนะคะ ก็เลยมีเป็นเบอร์ 3 ผิวแทนขึ้นมาซึ่งตรงกับผิวของน้องสาวพีด้วยเนาะส่วนใครที่ผิวแพ้ง่าย อันนี้เราก็ให้เพื่อนที่เป็นทั้งช่างภาพที่ถ่ายรูปให้นะคะรวมถึง ช่างทำผมน้องมนนะคะ ในการแบบทดลองเพราะว่าสองคนนี้คือผิวแพ้ง่ายมากง่ายชนิดที่ว่าไปทดลองรองพื้นที่เคาน์เตอร์ แล้วถ้ามันแบบแพ้ขึ้นมา มันจะสังเกตอาการได้แบบใน 5-10 นาทีเลยนะคะ นี่ก็ให้ 2 คนนั้นใช้แล้วทุกคนยืนยันว่าใช้ได้เจชอบมาก เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีทั้งน้ำหอมแล้วก็แอลกอฮอล์รวมถึงไม่มีพาราเบนแล้วก็ mineral oil ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ได้ไปลองแล้วนะคะ มีคอมเมนต์ติชมหรือว่าเรื่องของการบริการหรือว่าเรื่องของแบบการตอบแชทการค้าขายอะไรเงี้ยคือแนะนำพีชได้เลยเพราะพีชก็เป็นมือใหม่มากๆแล้วก็พยายามที่จะทำออกมาให้ดีที่สุดณเวลานี้ที่เราเป็นแบบคนเริ่มต้นใหม่นะคะ และพีชสัญญาว่าพีชจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น มีสินค้าออกใหม่เรื่อยๆยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้มันดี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 รองพื้นตัวนี้มันคือแบบเจนแรกอะทุกคนพีชเชื่อว่า ไม่อีก 3 ปี 4 ปีอ่ะพี่จะต้องพัฒนาให้มันดีดีดีขึ้นไปมากกว่านี้นะคะ แล้วก็พยายามที่จะทำออกมาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่ติดตามเนี่ยสามารถซื้อตามกันได้ด้วยราคาที่สมเหตุสมผลแล้วก็ไม่โหดจนเกินไปด้วยนะคะ ยังไงพี่ขอฝากน้อง Please Filter ด้วยนะคะเสกผิวเบลอด้วย Please Filter ตื่นเต้นมากแต่ว่าก็โล่งใจที่แบบในที่สุดนะคะฟูมฟักดูแลมาหลายเดือนมากๆ หลายคนจะเห็นว่าเออไหนจะขายตั้งแต่สิ้นปีไม่ใช่หรอตั้งแต่ต้นปีไม่ใช่หรอทำไมมาเดือน 3 คือมันหลากหลายขั้นตอนเดี๋ยวค่อยมาเล่าประสบการณ์การสร้างแบรนด์ให้ทุกคนชมกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้พี่ก็ขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ อย่าลืมไปกดซื้อนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพี่จะลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ด้านล่างเลยนะคะ